ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกมตำนานจอมยุทธถังซานกับผมอีกแล้วนะครับผมก็เป็นคอนเทนต์ที่ง่ายๆครับผมสบายสมองนะครับวันนี้นะก็ไม่มีอะไรมากนะครับเราก็จะมารีวิวทีมของเรานั่นเองนะครับผมทั้งหมด5ตัวละครนะครับว่าเล่นตัวอะไรบ้างนะครับและเหตุผลทำไมถึงเล่น5ตัวนี้นะฮะโอเคเราไปเริ่มกันเลยละกันนะฮะซึ่งตอนนี้นะครับผมค่าพลังผมอยู่ที่ 2,283,000 นะครับผมมาเลยครับผมเรามารีวิวตัวแรกกันเลยแล้วกันครับก็คือ ถังซานนั่นเองนะครับผมถังซานเป็นสายควบคุมนะครับที่ skill โกงมากๆนะครับผมมีสายควบคุมนะฮะที่โกงแบบโกงจริงๆนะและพรสวรรค์ที่ผมใส่ก็จะใส่แนวๆนี้นะครับผมก็แนะนำว่าถ้าคนเล่นนะฮะก็แนะนำว่าเน้นไปร่างกายกับชำนาญเยอะๆนะครับผมประมาณนี้นะไม่ต้องทำของว่องไวก็ได้นะ วงแหวนนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยมีราชามนุษย์หมาป่านะครับหมีดำคำรามบุปผากินคนปีศาจเงินครามนะครับผมอันนี้แค่เอามาแก้ทางสายฮิว2เฉยครับแล้วก็ด้วงพงลึกนะครับผมเอามาตีบอสเฉยๆอสูรเกตสี่ตานะครับประมาณนี้นะครับผมสำหรับถังซานนะ skill ตอนนี้ก็อัพถึงเลเวล6นะครับผมประมาณนี้กระดูกวิญญาณนะครับผมอยู่สีฟ้า3ดาวประมาณ5ชิ้นนะฮะและสีม่วง1ดาว1ชิ้นนะครับผมได้เอฟเฟกต์รักษาเพิ่มขึ้นนะฮะ อุปกรณ์ณตอนนี้นะครับผมมีอาวุธลับแค่1ชิ้นนะครับแล้วก็มีประดับอยู่แค่3ชิ้นนะฮะมีสีฟ้า2ดาว2อันนะครับผมแล้วก็สีม่วง1ดาว1อันนะครับประมาณนี้เลย ซึ่งตอนนี้ค่าพลังอยู่ที่ 444,672 นะครับสำหรับถังซานนะฮะอยู่ที่เลเวล60นะครับที่ผมใส่ถังซานเพราะว่า skill ของเขาสามารถจับฝ่ายตรงข้ามได้นะครับซึ่งสามารถจับบอสใหญ่ๆได้ด้วยเหมือนกันนะครับเป็นตัวละครที่ดีมากๆนะครับผมสำหรับเกมนี้เลยตัวที่2นะครับผมก็คือลูกพี่ไตนะครับผมลูกพี่ไตมูไปนั่นเองนะฮะก็ซึ่งตอนนี้นะครับผมเลเวลของผมอยู่ที่เลเวล66นะครับผมสำหรับไตมูไปนะครับอยู่ที่2ดาวนะก็แบ่งพรสวรรค์นะครับผมก็จะแบ่งประมาณนี้นะครับผมเน้นพลังเน้นร่างกายเน้นว่องไวเน้นชำนาญนะครับแต่ที่จะโดดเด่นที่สุดก็คือชำนาญนะครับผมวงแหวนนะครับผมก็จะใส่ตั๊กแตนนะครับผมคมดาบนะฮะปีศาจนกฮูกจิ้งจอกสามหางบุปผากินคนวานอนสี่แขนมังกรโบราณนะครับผมประมาณนี้เลย skill วิญญาณนะครับก็อยู่ที่เลเวล6เหมือนกันนะฮะ กระดูกวิญญาณนะครับผมก็จะมีสีฟ้า3ดาวทั้งหมด3ชิ้นแล้วก็สีม่วง1ดาว2ชิ้นนะครับผมแล้วก็สีม่วง2ดาว1ชิ้นนั่นเอง อุปกรณ์ณตอนนี้นะครับผมมีทั้งหมด3ชิ้นนะครับมีสีขาวบวก1ดาว1ชิ้นแล้วก็สีฟ้า2ดาว2ชิ้นนั่นเอง ก็เป็นตัวละครที่แท้งดีมากๆนะครับผมซึ่งจุดเด่นก็คือเอามาแท้งกันแหละสำหรับทีมผมนะครับประมาณนี้เลย และใต้มูไปนะครับผมของเรานะครับก็พลังอยู่ที่ 449,782 ตัวละครที่3นะครับคือถังเชิญนะครับผมค้อนห้าวเทียนนั่นเองนะฮะ ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่เลเวล50เป็นที่เรียบร้อยพรสวรรค์ที่ผมแบ่งนะครับก็จะแบ่งแนวๆนี้เลยนะฮะผมก็พยายามค้าๆไปนะประมาณนี้เลยก็แล้วแต่คนจะเล่นนะครับถ้าอยากได้คีย์ผมก็แนะนำว่าเล่นว่องไวก็ได้นะแต่ผมเอาเลือดด้วยเพราะว่าตัวนี้มันหักเลือดตัวเองด้วยนะครับประมาณนี้เลย วงแหวนที่ผมแนะนำนะครับ ก็จะมีอสูรพิษกายพันธุ์หมาป่า2หัว หนูทลายผา ปีศาจเงินคราม ราชามนุษย์หมาป่านะครับ skill นะตอนนี้อยู่ที่เลเวล6เหมือนกันนะครับ กระดูกวิญญาณนะครับ ก็จะมีสีฟ้า3ดาว3ชิ้น สีม่วง2ดาว2ชิ้น สีม่วง1ดาว1ชิ้นนั่นเองนะครับ อุปกรณ์นะตอนนี้ก็จะมีสีขาว1ดาว1ชิ้น สีฟ้า1ดาว2ชิ้นนั่นเองนะฮะ ซึ่งจุดเด่นของตัวถังเชิญนะครับ ก็เป็นตัว damage หมู่นะครับที่แรงมากๆนะฮะ และเขาก็จะไปยืนคู่กับไต้มูไปได้ คือแบ่งกันแท้งเอาอะไรง่ายๆเถอะ คือเขาอาจจะบางไปนิดนึงนะครับ แต่ก็สามารถเอามาแบ่งกันแท้งได้นะฮะสำหรับตัวละครถังเฉินนั่นเองนะฮะ พลังเขาอยู่ที่ 419,523 นั่นเอง ตัวละครต่อไปนะครับคือเสี่ยวอูนะครับผม สายโจมตีของเรานั่นเองนะครับผม หรือว่าสาย damage หลักของทีมเรานั่นเองนะฮะ เป็นตัวละครที่แบกบอสมากๆเลยนั่นเองนะฮะ แบ่งพรสวรรค์ผมก็จะแบ่งแนวนี้เลยนะครับ ก็แนะนำว่าเน้นพลังแล้วก็ว่องไวนะครับ ถ้าอยากติดเคลียร์เยอะๆก็ต้องเล่นว่องไวไว้นะฮะ แล้วก็ชำนาญ4นะครับ ประมาณนี้ วงแหวนที่ผมแนะนำนะครับหรือที่ผมใส่อยู่นะตอนนี้ก็จะมีหนูทลายผา วานทะเลลึก จิ้งจอกสามหางหมีดำคำราม ด้วงพงลึกนะครับ หมาป่าสองหัว อสรพิษกายพันธุ์นะครับ อสูรหนามกระดูกนั่นเองนะครับ skill วิญญาณก็อยู่ที่เลเวล6เหมือนกันนั่นเอง กระดูกวิญญาณณตอนนี้สีม่วง1ดาว3ชิ้นนะครับ แล้วก็สีฟ้า3ดาว2ชิ้น อุปกรณ์สีม่วง1ดาว1ชิ้น อุปกรณ์สีฟ้า1ดาว1ชิ้นนะครับผม แล้วก็ตัวละครตัวนี้นะครับที่ผมบอกมาก็คือเสี่ยวอูนะครับจะเป็นตัว damage ที่ปิดบอสนะครับผมอาจจะเดินไปรับเท้านิดนึงนะฮะแต่ตัวละครตัวนี้ติดคีแรงมากๆเลย พลังลบอยู่ที่ 557,957 นะครับ ตัวละครต่อไปนะครับผมก็คือสาย support ของเรานะครับออสการ์ของเรานั่นเอง พรสวรรค์ผมก็จะแบ่งแนวๆนี้นะครับ พยายามค้าๆกันไว้นะฮะ ที่ผมใส่ว่องไวเพราะว่าผมจะเอาไว้นี่ด้วยไงประเด็นเอาหลบหลีกด้วยครับผมก็เลยใส่ว่องไวสักเล็กน้อยนะฮะประมาณนี้เลยนะครับผมถ้าใครอยากได้เลือดเยอะๆก็หรือว่าป้องกันเยอะๆก็ร่างกายไปเลยครับผมตัดสุดๆไปเลย วงแหวนที่ผมแนะนำนะครับผมก็ตั๊กแตนคมดาบนะครับ ปีศาจเงินคราม งูหงอนไก่หางหงส์นะครับผมปีศาจนกฮูกนะครับ ประมาณนี้ ตอนนี้เลเวลของผมอยู่ที่เลเวล4นะครับ skill ของผมนะ กระดูกวิญญาณนะตอนนี้สีฟ้า3ดาว2ชิ้น แล้วก็สีฟ้า5ดาว1ชิ้น สีม่วง1ดาว2ชิ้น สีม่วง2ดาว1ชิ้นนะครับ อุปกรณ์นะตอนนี้ก็สีฟ้า1ดาว2ชิ้น กับสีฟ้า2ดาว1ชิ้นนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัว buff ทีมนะครับผมหรือว่าตัวเพิ่มเลือดให้ทีมนะครับ ก็เป็นตัวละครที่ดีมากๆนะครับสำหรับสายคิวนะฮะ พลังตอนนี้อยู่ที่ 411,576 นะครับ โอเค แล้วก็จะมาบอกกันว่าทำไมถึงเราเอาพวกจูจูชิงออกนะครับ หรือว่าเอาเบนจามาศออกนั่นเองนะครับ หรือว่าเยกวนของเราออกนะ ซึ่งที่ผมเอา2ตัวละครนี้ออกเพราะว่าไม่ได้ไม่เก่งนะครับ แต่แค่ตอนนี้เล่นไปไกลนะครับ จูจูชิงนะครับ มันออกไปลวงนะครับ แล้วมันก็ตายเองนะฮะ เอาง่ายๆเลย มันฮิวไม่ถึงนะครับผมสำหรับออสการ์นะครับฮิวไม่ถึงจูจูชิงนะครับผมก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าอาจจะเปลี่ยนเป็น damage เดี่ยวแล้วก็ damage หมู่เลยละกันก็เลยย้ายมาครับผม แต่แนะนำนะครับถ้าใครอยากปั้นจูจูชิงก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาสามารถลดเกราะเป้าหมายได้นะครับทำให้เล่นล่าวิญญาณได้ง่ายขึ้นมากๆนะครับ ถ้าใครไม่มีเพื่อนลงนะครับ สามารถเอาตัวนี้ไปด้วยนะฮะแนะนำว่าจะดีมากๆเลย ที่เอาเยกวนออกไม่ใช่ไม่ดีนะครับ ก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ตีบอสวิญญาณแหวนได้ดีเหมือนกันครับผมก็คือเขาสามารถลดโจมตีเป้าหมายได้ลดเกราะเป้าหมายได้หรือว่าลดรักษาเป้าหมายได้นะครับ แต่ที่ใส่ถังซานเพราะว่าคือเอามาจับนั่นเองนะครับผมเอามาจับให้ฝ่ายตรงข้ามขยับไม่ได้นะครับผมแต่ละเพื่อนเรานะครับผมมีถังซานอยู่แล้ว ผมก็แนะนำว่าถ้าเราเล่นเยกวนก็ไม่แปลกนะครับก็ดีด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าไม่จำเป็นต้องจับ2ก็ได้นะเอามาเป็น debuff ให้ฝ่ายตรงข้ามก็ได้นะครับ ประมาณนี้เลย ทีมผมก็จะออกแนวนี้นะครับผมก็จะมี5ตัวละครนี้นะ ตอนแรกก็กะจะทำนะแหละ แต่ลืมทำไปแล้วมีคนมาท้วงนะครับบอกว่าพี่รีวิวตัวละครของทีมพี่หน่อยนะครับว่ามีตัวละครอะไรบ้าง แล้วก็มีวงแหวนอะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะฮะผมก็เลยมารีวิวให้นะครับ ผมก็เลยพยายามแบบทำให้คลิปมันสั้นๆนะ ไม่รู้มันจะสั้นหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่ามันตั้ง 5-6 ตัวเลยนะประมาณนี้แหละ ก็เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมน่าจะทำทุกตัวเวล80 ก่อนแล้วก็จะมาเจาะลึกให้อีกทีหนึ่งละกันนะรอติดตามได้เลยครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ
ขอโทษครับ
ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.